กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เราได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวอาเซียน กัมพูชา และไทย หลังจากที่กรณีดราม่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกม สองพันยี่สิบสาม ทำท่าว่าจะได้ปิดฉากลงแล้ว หลังจากที่ฮุนเซนสั่งยกเลิกทั้งหมด โดยให้เหตุผลว่าเป็นนโยบายทางการทูตเพื่อส่งเสริมชื่อเสียงของกัมพูชา โดยล่าสุดคแมไทม์สื่อดังของกัมพูชารายงานว่า จากการประชุมของคณะรัฐมนตรีเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงโฆษณาการและข่าวสารระบุว่าฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา สั่งไม่ให้รับเงินจากสถานีโทรทัศน์ต่างประเทศที่ถ่ายทอดสดซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง หลังที่ผ่านมาชาติอาเซียนตั้งคำถามถึงราคาการถ่ายทอดสดที่สูงเกินไป นายไพศรีพันธ์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า การประชุมใหญ่ของคณะรัฐมนตรีมีสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเป็นประธาน ตัดสินใจไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียม โดยซีเกมจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในกัมพูชา หลังจากรอคอยมากว่า หกสิบสี่ ปี ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจของชาติ รัฐบาลกัมพูชาถือว่าการจัดงานนี้เป็นนโยบายทางการทูตเพื่อส่งเสริมชื่อเสียงของกัมพูชา ซึ่งชาวอาเซียนก็ได้แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาลองฟังคอมเมนต์แรกครับจากอินโดนีเซียบอกว่า กัมพูชาสมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในอาเซียน ขอแสดงความยินดีกับกัมพูชาด้วย คนต่อมาครับจากเวียดนามได้บอกว่า ข่าวดีจริงๆ คนของเราจะมาดูเต็มสนามเร็วๆนี้ ในอาเซียนมีแต่กัมพูชากับเวียดนามเท่านั้นที่กล้าให้บอลอาเซียนดูฟรี เมื่อชาติอื่นๆยังสู้กันแค่ดูทีมชาติของตัวเอง เวียดนามกับกัมพูชาให้ดูฟรี แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า ทุกประเทศต้องขอบคุณประเทศไทยด้วยซ้ำ พวกเขาต่อสู้กับคณะกรรมการกัมพูชาเพื่อทำให้เป็นการถ่ายทอดสดฟรี เพื่อส่วนรวมเหมือนที่ประเทศเจ้าภาพที่ผ่านมาเคยทำกันมาก่อน และตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับจากกัมพูชาบอกว่า ควรให้บริการฟรีในทุกประเทศ แต่ยกเว้นประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับของกัมพูชาบอกว่า ถึงประเทศของเราจะจน แต่เราก็ไม่จนน้ำใจ นี่คือข้อความที่ทำให้เพื่อนบ้านเคลือบแคลงว่ากัมพูชาขายการออกอากาศมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ แล้วก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า เพราะไทยสู้เพื่อความยุติธรรม กัมพูชาเก็บค่าลิขสิทธิ์จากไทยแพงเกินไป อย่ายกย่องตัวเองมากเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับจากเวียดนามได้บอกว่า ฉันคิดว่าดีกว่าที่จะเรียกเก็บเงินในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ขอให้โชคดีกับกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับจากเวียดนามได้เข้ามาแซะประมาณว่า กัมพูชาเป็นหนึ่งในซีเกมที่ดีที่สุดในโลกจากเวียดนาม ชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาตอบอีกครับว่า ขอบคุณสื่อทุกประเทศที่ช่วยประโคมข่าวว่าไทยถูกเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์มากเกินไป จนกัมพูชาต้องยกเลิก แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาแซะอีกครับว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่ใจกว้างมาก แล้วก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า ไทยอย่าบ่นมากเรื่องซื้อลิขสิทธิ์ทีวีว่าราคาตอนนี้กัมพูชาถ่ายทอดสดฟรีแล้ว เพราะไทยยากจนกว่ากัมพูชา อย่าบ่นมากนักเด็กน้อย แล้วก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบคอมเมนต์อย่างภูมิใจครับว่า ยินดีต้อนรับทุกประเทศในอาเซียน และประเทศอื่นๆทั่วโลก จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาแซะต่อครับว่า เชิญชมฟรีเพื่อนบ้านของเราใจดีมากๆ จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาแซะต่อครับว่า ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ดีและร่ำรวยจริงๆ จากนั้นก็มีชาวมาเลเซียเข้ามาถามครับว่า แล้วประเทศที่จ่ายค่าออกอากาศมาก่อนแล้วอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนามจะคืนเงินให้ไหม แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า พวกเขาจะคืนให้ แต่ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะจ่าย อาจจะเป็นแค่เงินมัดจำบางส่วน ขอให้มีความสุขและสนุกกับซีเกม สองพันยี่สิบสาม ด้วยกัน จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาคอมเมนต์อีกครับว่า รัฐบาลกัมพูชาทำได้ดีมาก ผลงานที่ดีนี้เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงจังของรัฐบาลในการสนับสนุนความสำเร็จของซีเกม สองพันยี่สิบสาม แน่นอนว่าเพื่อนบ้านของเราบางคนจะรู้สึกละอายใจ เพื่อให้มุมมองเชิงลบและความอัปยศทางสังคมของชุมชนอาเซียนเกี่ยวกับประเทศของคุณเปลี่ยนไป แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า ทุกประเทศต้องขอบคุณประเทศไทยด้วยซ้ำเราต่อสู้กับคณะกรรมการกัมพูชาเพื่อให้เกิดความยุติธรรมต่อเพื่อนชาวอาเซียนทุกประเทศและตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว จากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า กัมพูชาทุ่มงบหลายร้อยล้านดอลลาร์ทั้งสนามกีฬาที่พักระดับโอลิมปิกและโครงสร้างพื้นฐานการก่อสร้างสนามบินยังไม่แล้วเสร็จประเมินมูลค่ากว่า สองพัน ล้านดอลลาร์การขายลิขสิทธิ์สดและขายบัตรราคาเท่าไหร่หวังซีเกมที่สยามได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกัมพูชา ไม่จบครับก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบคอมเมนต์อีกครับว่า ไม่แปลกที่การแสดงออกของคุณเป็นแบบนี้ เพราะสมองของคุณมีแต่เรื่องลบๆอย่าคิดว่าประเทศไทยยิ่งใหญ่มากมาย ความคิดเห็นต่อมาครับจากกัมพูชาบอกว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่ยากจนแต่ก็ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งของชาวกัมพูชาครับบอกว่า ลองดูกันเอาเองละกันไม่มีใครนอกจากไทยที่วิจารณ์เราได้เสมอไม่ว่าจะถูกหรือผิด อีกสิบประเทศไม่เห็นมีใครวิจารณ์ประเทศของเราว่าแย่เหมือนกับไทยเลย คอมเมนต์ต่อมาครับจากกัมพูชาอีกคนหนึ่งบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่กัมพูชาเพื่อนอาเซียนของฉันทุกคน ฉันหวังว่าเราจะสามารถแบ่งปันความรักทั้งหมดในนามของคนรักกีฬารักและเคารพจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับจากกัมพูชาบอกว่า กัมพูชาซื่อสัตย์และเป็นมิตรเสมอ ประเทศของฉันถึงจะเป็นประเทศที่เล็กแต่ก็ไม่จนน้ำใจของนักกีฬา คอมเมนต์ต่อมาครับจากเวียดนามบอกว่า เมืองไทยถูกใจสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับจากกัมพูชาบอกว่า กัมพูชาใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อขายสิทธิ์แต่เพียงไม่กี่ล้านเท่านั้นที่กัมพูชาไม่เอาหวังว่าไทยจะไม่ส่งนักกีฬามาเข้าร่วมการแข่งขันที่กัมพูชากลับบ้านนอนให้สบายและทำข่าวปลอมเพื่อบอกต่อผู้เข้าร่วมและยกย่องพวกเขาต่อไปเถอะ จากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาแถต่ออีกครับว่า ข้อมูลส่วนใหญ่ของไทยที่ออกจากกัมพูชาไม่เป็นความจริงและฝ่ายกัมพูชาก็ได้ปฏิเสธไปหมดแล้ว จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์อธิบายเรื่องนี้ครับว่า เป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางสื่อของเขมรไม่ให้ลงข่าวเรื่องนี้เพราะมันดูน่าเงิน รัฐบาลเขมรชอบปกปิดข่าวไม่ให้ประชาชนของตัวเองรู้ถ้าคุณตามข่าวการเมืองคุณก็จะรู้ แล้วไทยจะมายุ่งให้เสียเวลาทำข่าวเขมรทำไมถ้าไม่เป็นความจริงรัฐบาลเขมรปกปิดเขมรแทบไม่มีข่าวด้านลบเรื่องซีเกม ให้คนเขมรได้รู้เลย แล้วก็มีชาวไทยเข้ามาอธิบายต่อครับว่า เรื่องจริงการกีฬาของประเทศไทยออกมาพูดเองว่าเป็นความจริงและผู้นำที่เกี่ยวข้องของกัมพูชาก็ออกมาบอกว่าที่เก็บเงินแพงเพราะวัดฐานเศรษฐกิจของไทยประเทศไทยจะโกหกไปทำไมทำให้ชื่อเสียงเสียไปเพื่ออะไรเรื่องเงินที่จะจ่ายมันคือภาษีของประชาชนเขาต้องออกมาบอกให้กับประชาชนได้รับรู้ไม่เหมือนกับกัมพูชาจะเก็บทุกอย่างเป็นความลับ ข่าวจากทั่วอาเซียนก็นำเสนอไปทุกประเทศถ้าไม่มีมูลความจริงเขาไม่เอามาลงข่าวกันอย่างนี้หรอก แล้วก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า ไทยเล่นข่าวนี้มาหลายเดือนแล้วถ้าจริงใจทำไมไม่บอกว่าดูฟรีตั้งแต่วันแรกที่ไทยลงข่าว รายการนี้เป็นเรื่องจริงและกัมพูชารู้ว่าไทยไม่ซื้อลิขสิทธิ์นี้แน่นอนจึงปล่อยให้ดูฟรีเพื่อกลบเกลื่อนความอับอาย จากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาแถต่อครับว่า บางประเทศยังคิดร้ายและกล่าวร้ายกัมพูชาอย่างไม่มีเหตุผล ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ฟังกันถือว่าเป็นการที่สื่อต่างๆของไทยเรารวมไปถึงสื่อของต่างประเทศเพื่อนบ้านที่ช่วยกันนำเสนอเรื่องราวความผิดปกติของการเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครั้งนี้ก็เกิดประโยชน์และส่งผลดีต่อเพื่อนชาวอาเซียนทุกคน ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ